เมื่อเรามีความทุกข์นะจากโรคภัยไข้เจ็บนะเรามีความทุกข์นะ ก็คือเราไม่สุขเนาะแล้วเรามีความทุกข์นะจาก ความยากจนนะอะไรก็แล้วแต่นะคะ ความทุกข์เหล่านี้นะคะขอให้ทุกคนเปลี่ยนเป็นความศรัทธา อ่าปิดไมค์ก่อนนะคนไหนเข้ามาปิดไมค์ก่อนนะ ขอให้ทุกคนเปลี่ยนความทุกข์นี้นะคะเป็นความศรัทธานะ เมื่อเปลี่ยนเป็นความศรัทธานะคะมันจะปรับสภาวะไปเรื่อยๆนะคะจากศรัทธานะก็เปลี่ยนไปเป็นปราโมทย์จากปราโมทย์ก็เกิดความปิติสังเกตไหม ว่าหลายๆคนเข้ามาในเนี้ย เปลี่ยนจากความทุกข์หมายความว่าเมื่อทุกข์ของเขาคลายจางลงเนี่ยก็จะเริ่มมีความ ปราโมทย์แล้วก็เริ่มมีความปิติเห็นไหมหลายๆคนจะมี ขนลุกขนพองนะมีความมีน้ำตาไหลบ้างอะไรบ้างซาบซึ้งซาบซึ้งว่า ฉันเนี่ยได้มีโอกาสเนาะได้มาเจอกับพลังงานที่พิเศษพิเศษนะคะ และตรงนี้นะคะเชแตมจะบอกกับทุกคนเลยว่า พลังงานคอนตัมเมกนะระบบ เอ็ม เอส อาร์ เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราจับต้องได้ตอนนี้ทุกคนจับต้องได้ในราคาหลักร้อยนะคะส่วนคุณสมบัติที่เราได้เนี่ยคือมูลค่าหลักล้านนะแต่เราไม่ได้มาเพื่อความร่ำรวย เรามาเพื่อลดอัตราเมื่อทุกคนมีความสุขภาพดีนะมันก็จะแถมไปด้วยความสุขและเมื่ออัตราลดลงทุกคนจะมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์อันนี้มันเป็น มันเป็นระบบนะที่เป็นอย่างนั้นให้อยู่แล้วนะคะดังนั้นแล้วสิ่งนี้ทุกคนจับต้องได้โดยการที่ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่ย้อนวัยแข็งแรงและมีความสุขหลายๆคนผุดสุขผุดสุขนะคะซึ่งหาที่มาที่ไปไม่ได้ว่าทำไมอยู่ๆฉันถึงได้ผุดสุขหลังจากที่มารับพลังงานนี้แล้วนะดังนั้นแล้วนะคะการที่เราอยู่ในโซเชียลมีเดียมันจะมีหลากหลายเรื่องราวที่ทำให้เราจะต้องมา เอ่อตอนนี้ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะถ้ามาบอกคุณว่ามันมีอันนี้จะทำให้คุณแข็งแรงมันมีอันนี้ทำให้คุณแข็งแรงแต่ว่าคุณได้มีโอกาสมาเจอคอนตัมเมกแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนใช้เรื่องนี้นะด้วยจิตที่ว่าง ถ้าวันนี้คุณกำลังดีขึ้นด้วยเรื่องนี้แต่คุณไปเอาเรื่องอื่นมาผสมผสานเกี่ยวกับสุขภาพด้วยนะแล้วมันเป็นสิ่งที่มัน ยังไม่ได้เกิดการพิสูจน์ว่ามันคืออะไรที่เรายังไม่ได้พิสูจน์น่ะขอให้เพื่อนๆเนี่ยเป็นเพียงความฝันแล้วก็เก็บไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งเอามาผสมกับความจริงตอนนี้ เอ็ม เอส อาร์ คือความจริง เอ็ม เอส อาร์ คือสิ่งนะที่มันเป็นเนื้อเดียวกันกับความจริงที่มันสามารถทดลองทดสอบได้จากทุกคนนะที่ขึ้นมาแชร์ประสบการณ์ว่าคุณดีขึ้นมีความสุขมากขึ้นดังนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรที่นอกจาก เอ็ม เอส อาร์ นอกจากคอนตัม ขอให้ทุกคนเก็บเป็นความฝันเป็นเรื่องเล่านะคะอย่าเพิ่งบอกต่ออย่าเพิ่งเล่าต่อใครเพราะว่าตอนนี้ในโซเชียลมีเดียมันมีเรื่องราวมากมายที่คุณเองก็ยังไม่ได้สัมผัสแต่คุณอาจจะไปแชร์ต่อไปบอกต่อมันทำให้เกิดการ สับสนได้ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่อยู่ในระบบนี้สแตมไม่อนุญาตให้เอาคอนตัมหรือ เอ็ม เอส อาร์ นะไปเผยแพร่ร่วมกันกับเรื่องอื่นนะ เพราะว่าของเราเป็นของคนไทยนะสัญชาติไทยเชื้อชาติไทย บนผืนแผ่นดินไทย ขอให้ทุกคนมีความมีความภาคภูมิใจนะในความที่เป็นมาสเตอร์ในความเป็นคนไทยตรงนี้นะคะไม่อนุญาตเอาระบบ เอ็ม เอส อาร์ หรือ Quantum Mech นะคะนำไปคู่กับธุรกิจอะไรทั้งสิ้นนะคะอย่าให้แตมได้เห็นนะเพราะอันนี้จะแตมมาให้ด้วยจิตที่เป็นกุศลแล้วก็เป็นราคาหลักร้อยนะคะมูลค่าที่ได้เป็นหลักล้านนะเพราะว่าถ้าเกิดวันนี้คุณทานอาหารแบบปกติทานยาปกติหาหมอปกติ คุณก็ไม่มีโอกาสที่จะมีสุขภาพที่ดีแบบนี้เนาะหลายๆคนสามารถมีชีวิตใหม่นะมีความรู้สึกใหม่มีอารมณ์ใหม่ๆดังนั้นแล้วขอให้ทุกคนเนี่ยซื่อสัตย์กับระบบนะซื่อสัตย์กับคอนตัมซื่อสัตย์กับกระแสบารมีของผู้จบกิจแล้วนะคะท่านมาด้วยดีถ้าเราเอาระบบนี้หรือเอาพลังงานนี้นะไปต่อยอดในธุรกิจของตนเองในทางที่เสื่อมเสียนะคะมันก็จะเป็นวิบากของตนเองนะคะอันนี้ก็คือขอบอกไว้ก่อนเพราะว่าตอนนี้หลากหลายคนที่เข้ามามีธุรกิจส่วนตัวมีธุรกิจเครือข่ายอะไรเยอะแยะมากมายจึงบอกไว้ก่อนว่าไม่อนุญาตให้เอาระบบ เอ็ม เอส อาร์ หรือเอาคอนตัมนะคะนำไปทำในทางที่ เชิญชวนนะคะหรือว่านำให้ผู้อื่นลงทุนนะคะอันนี้ไม่ไม่อนุญาตเนาะอันนี้ต้องขอไว้ก่อนนะคะ โอเคมีใครจะพูดคุยอีกสักนิดหนึ่งไหมคะเชิญค่ะ ระหว่างรอท่านมาสเตอร์นะ อ่ะเชิญค่ะได้อีกได้อีก เช็คอินนะ เอ็ม เอส อาร์ สามครั้งใส่รหัสนะคะแล้วก็เอ่อ อ่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
เช็คอินค่ะ
เอ็มเอส
นอบน้อมค่ะ
อ่า
เอ็ม เอส อาร์ เอ็ม เอส อาร์ เอ็ม เอส อาร์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ ขอโทษค่ะศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ แข็งแรงแล้วย้อนวัยแล้ว รวยแล้ว go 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 ค่ะ
ค่ะ